เจอกันคลิปนี้ที่สถานีราชบุรีนะครับ 21:38 น.นะครับ คลิปนี้จะพามาชมรถเร็วที่ 167 ครับ กรุงเทพกันตัง ตอนนี้ก็มาถึงที่ราชบุรีแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นวันที่ 21 พฤษภาคม 65 นะครับ ที่ผมถ่ายนะครับ เอาสตอม 4225 นะครับ ก็วันนี้รถเร็ว 167 ล่าช้าอยู่ 30 กว่านาทีนะครับ ครับ มีผู้โดยสารขึ้นลงหลายคนเหมือนกันนะครับ ก็บนขบวนรถก็ นั่งสบายนะครับ ไม่ถึงกันแน่นนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ตอนแรกก็คิดว่า จะมาถ่ายได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผม ต้องขับรถมาประมาณ 10 กิโลนะครับ จากบ้านนะครับมาที่สถานีนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า ตอนขากลับจะโดนฝนหรือเปล่านะครับ ก็ภาวนา ขออย่าให้เปียกนะครับ ก็สินค้าก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ น้องคันที่เท่าไหร่คันที่เท่าไหร่
คันที่สองครับ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยตู้นี้ บางทีผู้โดยสารสับสนนะครับ ต้องดูป้ายข้างตัวรถนะครับ ถึงจะทราบนะครับว่าเป็น ตู้ที่เท่าไหร่นะครับ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่167เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี สถานีชะอำและสถานีหัวหินสถานีต่อไป
อย่าพลาดอย่าพลาด พลาดจะรู้สึก <laughs> แม่ พอขอรอไฟเขียวสวยเลยนะครับ แม่ออกนิ่มเลยนะครับ รู้สึกว่าตู้นี้ผู้โดยสารจะเยอะกว่าตู้ที่2นะครับ นี่ครับของจริงครับ ถ้าผมไปดึกๆเงี้ยครับตู้เนี้ยผม แอบมานอนได้เลยครับ ส่วนมากเจ้าหน้าที่จะ เวลาตีตั๋วจะตีตั๋วแบบ ให้เต็มเป็นตู้ๆไปนะครับจากที่ผมสังเกตนะครับ บางครั้งบางตู้นี่ แทบไม่มีผู้โดยสารเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ